การรักษาโรคซึมเศร้า ทุกคนสามารถประสบกับภาวะโรคซึมเศร้าในชีวิตประจำวันได้ โรคซึมเศร้าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเพศอายุแต่อย่างใด โรคซึมเศร้าเกิดขึ้นจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทภายในสมอง และหากโรคซึมเศร้าไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ อาการของโรคซึมเศร้ามีอาการดังต่อไปนี้ ความเศร้าที่เกิดขึ้นซ้ำๆ อาการนอนไม่หลับ ปวดศีรษะ การเปลี่ยนแปลงของความอยากอาหาร ความเครียด และความคิดแง่ลบเกี่ยวกับอนาคต โรคซึมเศร้ารักษาได้ด้วยยา การให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยา บำบัดทางความคิดและพฤติกรรมเป็นต้น ยารักษาโรคซึมเศร้าจะใช้เวลา สามถึงหก สัปดาห์หลังจากรับประทานยาจึงจะเริ่มได้ผล และควรรับประทานยาต่อเนื่องอีกเป็นเวลาประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนเพื่อป้องกันการกำเริบของอาการ แม้กระทั่งหลังจากที่อาการดีขึ้นแล้ว ยารักษาโรคซึมเศร้าไม่มีผลข้างเคียงในด้านของการเสพติด ดังนั้นตัวยาจึงปลอดภัย หากต้องการเอาชนะโรคซึมเศร้าให้ได้ต้องปฏิบัติตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ ออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ รับประทานผักสด ผลไม้ น้ำ ให้เพียงพอ เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันให้เป็นนิสัย คุยกับเพื่อนหรือครอบครัว หรือรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ คุณรู้จักใครที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ไหม ควรช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาและคอยรับฟังเรื่องราวที่เขากำลังพูดถึง และไปทำกิจกรรมข้างนอกเป็นเพื่อนเขาเพื่อที่จะให้เขาได้รับแสงแดด หากผู้ป่วยพูดถึงเรื่องการฆ่าตัวตายให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ อันดับแรกเอาใจใส่กับภาวะซึมเศร้าของบุคคลนั้น จากนั้นควรแจ้งกับผู้เชี่ยวชาญทันที ความสนใจและความเป็นมิตร สามารถช่วยคุณหรือสมาชิกในครอบครัวของคุณให้ผ่านพ้นภาวะซึมเศร้าไปได้